PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
หลังวิกฤตอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้นะคะ นอกจากเรื่องการเยียวยาประชาชน การเร่งฟื้นฟูเมืองหรือฟื้นฟูเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ วันนี้ PSUIC นะคะ ขอนำเสนอเรื่องของโรคทางกายก่อนแล้วกันนะคะ ที่มักจะเจอในช่วงน้ำท่วมมานำเสนอค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนค่ะ ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ผ่านมากับแพทย์หญิงสาธิตารุ่งโรจนารักษ์จากสาขาวิชาระบาดวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และรองศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงรัศมีโชติพันธ์วิทยากุลจากสาขาวิชาระบาดวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมถึงเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาสุขภาพภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะที่ร่วมพูดคุยในรายการแลบ้านแลเมืองเกี่ยวกับโรคที่สำคัญนะคะที่มักจะพบบ่อยๆในช่วงน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจทั้งไข้หวัดไอ เจ็บคอ คัดจมูก มีน้ำมูก มีเสมหะ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อ่อนเพลียและเบื่ออาหาร โรคระบบทางเดินอาหารค่ะ ได้แก่โรคอุจจาระร่วง อาหารเป็นพิษ อหิวาตกโรค โรคบิด ซึ่งเป็นการรับเชื้อผ่านการกินอาหารหรือน้ำดื่ม ที่มีการปนเปื้อนเชื้อเหล่านี้เข้าไปนะคะ จากภาวะที่ผ่านมาอาการสำคัญก็คือบางคนก็จะถ่ายเหลวนะคะ 3 ครั้งต่อวันขึ้นไป ถ่ายเป็นน้ำ หรือว่าบางคนก็คือมีมูกเลือดโรคที่สำคัญค่ะ ตอนนี้นั่นก็คือโรคฉี่หนูหรือ Leptospirosis นะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มาจากปัสสาวะของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหนู หมู วัว ควาย สุนัข แพะ แกะ ที่มีการปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำลำคลองแอ่งน้ำขังเล็กๆ รวมทั้งพื้นดินโคลนนะคะ ที่มีลักษณะเป็นพื้นแฉะคนนะคะมักจะได้รับเชื้อผ่านทางบาดแผล รอยถลอก รอยขีดข่วน หรืออาจจะใช้นะคะผ่านเข้าทางผิวหนังที่เป็นเนื้ออ่อนๆนะคะ อ่อนนุ่มที่เกิดจากการแช่น้ำนานๆ และการรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มนะคะ ที่มีการปนเปื้อนของเชื้อเข้าไปนั่นเองค่ะ ต่อมานั่นก็คือโรคน้ำกัดเท้าที่เกิดจากเชื้อรา มีแผลพุพองเป็นหนอง ซึ่งเกิดจากการย่ำน้ำหรือว่าการแช่น้ำนะคะ ที่มีเชื้อโรค การอับชื้นของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ไม่สะอาดเป็นเวลานานๆ โดยอาจจะมีอาการเท้าเปื่อยเป็นหนอง และเริ่มคันตามซอกนิ้วเท้า ผิวหนังลอกขรุยนะคะ จากนั้นผิวหนังก็จะพุพองค่ะ นิ้วเท้าก็จะหนาและแตก มีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนค่ะ นั่นก็คือโรคผิวหนังอักเสบบวมแดงนั่นเองต่อมาโรคตาแดงค่ะ อาการสำคัญนั่นก็คือบางคนก็จะมีอาการตาแดง ระคายเคืองตานะคะ น้ำตาไหล หนังตาบวมค่ะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อน้ำลดโรคไข้เลือดออกก็ยังเป็นปัญหาสำคัญค่ะ เนื่องจากว่ามีการท่วมขังของน้ำนะคะ ภาชนะบางอย่างก็มีการอุ้มน้ำเอาไว้ ยุงที่เป็นพาหะของโรคค่ะ ก็จะมีการวางไข่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง
จริงๆ ตอนนี้ก็เรื่องสุขภาพกายหลังน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็อันแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโรคในทางเดินระบบทางเดินอาหารค่ะ ก็จะเป็นพวก ภาวะท้องร่วงเนาะ ซึ่ง เกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยกินอาหารแล้วก็ มือเนี่ยค่ะมีการแบบว่ามือไม่สะอาดเนาะมีการปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าน้ำไม่สะอาดจากน้ำท่วมมีการเปื้อนดินโคลนหรือว่า อาหารที่เราได้รับมาเนี่ยค่ะมันอาจจะ ร้อนไม่พอหรือว่าเรากินอาหารที่ว่ามันหรือว่าแบบว่าพวกแบบกระป๋องที่เราได้รับมาแล้วมันมีการแบบบุอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะแล้วเราก็แบบมันไม่เหลืออะไรแล้วแล้วเราต้องกินอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดภาวะท้องร่วงได้ทีนี้อาการโดยเบื้องต้นนะคะก็คือจะมี2อย่างหลักๆก็คือ1อาจจะมีเรื่องของอุจจาระเนี่ยก็คือเป็นถ่ายเหลวเลยหรือว่าเป็นถ่ายเป็นน้ำอะไรเงี้ยค่ะกับอย่างที่2ก็คือถ่ายอุจจาระเนี่ยมากกว่า3ครั้งต่อวันซึ่งอันเนี้ยจะเข้าข่ายว่าเป็นแบบว่าอุจจาระร่วงเฉียบพลันเนาะสาเหตุอะเกิดจากที่บอกไป
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเกิดจากพวกแบบว่าแบคทีเรียหรือว่าไวรัสเนี่ยโดยส่วนใหญ่หลักๆอ่ะจะเป็นพวกไวรัสเนาะแต่ว่าในช่วงของขณะเนี้ยน้ำท่วมเราไม่รู้เลยว่าน้ำเนี่ยมันปนเปื้อนมากับอะไรบ้างมากมายเนาะก็คิดว่าหลักๆในช่วงเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของแบคทีเรียหลักๆค่ะแต่ว่าทีนี้การถ่ายอุจจาระเนี่ยมันอย่างที่บอกไปมันมีถ่ายเหลวเป็นน้ำเลยเนาะซึ่งไอ้ถ่ายเหลวเป็นน้ำเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบถ่ายเป็นแบบน้ำบางคนอาจจะพอมีเนื้อบ้างแต่ว่าน้ำเหลวๆซะส่วนใหญ่ค่ะกับอีกอันนึงก็คือเป็นลักษณะของแบบเป็นมูกเลือดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็อาจจะคิดถึงว่าน่าจะเป็นแบคทีเรียเนาะแต่ว่าแบคทีเรียบางส่วนเราก็คิดว่า
อืม อืม เป็นส่วนใหญ่ อืม
มันมีบางส่วนเหมือนกันค่ะที่มันเป็นลักษณะถ่ายเป็นน้ำได้
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของติดจากไวรัสหรือว่าติดจากแบคทีเรียหลักๆคือเราไม่อยากให้เกิดภาวะขาดน้ำค่ะ
ค่ะ
ภาวะขาดน้ำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่ทำให้เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตในภาวะท้องร่วงเฉียบพลันค่ะเพราะว่า
อืม
ในหลายๆคนเนี่ยเราไม่รู้ว่า ในคนไข้หลายๆคนเนาะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องรักษาหรือดูแลตัวเองยังไงเบื้องต้นเลยค่ะก็จะแบบ
อืม
คิดว่าไม่เป็นไรกินนู่นกินนี่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายเนาะแต่กลายเป็นว่า ภาวะขาดน้ำเนี่ยจากมันก็จะมีตั้งแต่น้อยกลางมากเนาะบางคนก็จะแบบจากน้อยเนี่ยค่อยๆกลายเป็นมากเพราะว่าไม่ได้
อืม
เริ่มรักษาซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะรักษาตัวเองได้เบื้องต้นก็คือ1กินเป็นผงเกลือแร่นะคะ
อืม
ซึ่งผงเกลือแร่เนี่ยก็คือถ้าตามทางการแพทย์ก็จะมีพวกแบบ ORS
ค่ะ
ผงส้มอะไรประมาณนี้ที่ฉีกแล้วก็ใส่ซองพวกนี้ค่ะจิบเรื่อยๆซึ่งตัวนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะซื้อตามร้านขายยาง่ายๆหรือว่าตามแบบเซเว่นอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะดูแลรักษาโดยเบื้องต้นได้เนาะก็คือฉีกใส่ซองแล้วก็จิบเรื่อยๆจนกว่าจะหยุดท้องเสียค่ะเนาะเป็นการรักษาตัวเองได้เบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจิบน้ำเหมือนกันค่ะบ่อยๆเหมือนกันก็ควรจะเป็นน้ำที่สะอาดนะคะแบบว่าแต่ช่วงนี้เนาะคือประปาอะไรมันก็ยังไม่มาแล้วก็
อืมยังไม่มาใช่
ในบางส่วนแล้วก็ช่วงนี้สีน้ำดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> ค่ะมันก็จะมีข้างซองอยู่ค่ะว่าผสมปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีกใส่ซองอะไรประมาณนี้คือหลักๆก็คืออยากให้เป็นน้ำสะอาดค่ะในการที่จะใช้ผสมแล้วก็ใช้ในการดื่มกินหลักประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
จิบเรื่อยๆจนกว่าจะหยุดท้องเสียคือส่วนใหญ่ที่เจอมานะคะคือกินนิดหน่อยแล้วก็ถ่ายแล้วก็เหมือนหยุดกินเพราะคิดว่า
ค่ะ อืม
มันทำอะไรไม่ได้หลักๆที่เราอยากให้กินเกลือแร่เนี่ยเพื่อที่จะทดแทนในส่วนที่มีการ
น้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไปจากร่างกายนะคะค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ แล้วก็เพื่อที่จะ การถ่ายเนี่ยจะได้ช่วยหยุดด้วยเหมือนกันค่ะแต่ว่าทั้งนี้มันเป็นการแบบรักษาตัวเองเบื้องต้นเนาะมันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่บางคนก็คือถ้าร่างกายภูมิคุ้มกันดีอะไรดีก็สามารถที่จะ
อืม อืม ค่ะ
recovery ได้แบบ
ค่ะอะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่หลายๆคนก็กินผิดค่ะเพราะว่าถ้ากินแบบว่าซดหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ท้องเสียได้เหมือนกัน
เออๆ
ใช่คือมันมีสิ่งหนึ่งก็คือตัวของ
อ๋อ
เกลือแร่ผงเกลือแร่พวกนี้ค่ะมันก็จะมีเรื่องของ กลไกเนาะที่มันจะมีการดึงน้ำอะไรประมาณนี้อันนี้พูดแบบง่ายๆนะคะแบบเข้าใจกันง่ายเพราะว่ามันมีการดึงน้ำแล้วก็จะทำให้แบบพอเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยทีเดียวมันก็จะทำให้ท้องเสียกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่าจิบเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหยุดท้องเสียค่ะ
อืม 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 อื
ส่วน
มจิบเรื่อยๆค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็จะเน้นแบบว่ากินอ่อนๆไปก่อนกากใยพยายามงดเนาะค่ะเพราะว่าจะยิ่งทำให้ท้องเสียหนักกว่าเดิมแต่ก็ยังเน้นว่าควรจะเป็นปรุงสุกสะอาดค่ะเนาะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งสำคัญค่ะที่เจอบ่อยเหมือนกันก็คือ ยาฆ่าเชื้อเนาะ หลายๆคนคิดว่าพอท้องเสียเยอะๆแบบเนี้ย
ค่ะ เออ
น่าจะต้องแบบต้องไปซื้อยาฆ่าเชื้อแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้จำเป็นที่ต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะคือโดยทางการแพทย์ก็คือ
กินยาฆ่าเชื้อ อืม
ยาฆ่าเชื้อเนาะหรือว่ายาพวกปฏิชีวนะอะไรพวกนี้ค่ะเราจะให้เป็นกรณีกลุ่มเสี่ยงสูงเราก็จะมีเขาเรียกว่า
อืม
ข้อบ่งชี้ในการที่จะให้อยู่แล้วจะไม่ค่อยแนะนำว่าควรจะซื้อมากินตั้งแต่ต้นๆอะไรเงี้ยค่ะควรจะให้เป็นแบบแพทย์วินิจฉัยในการจะให้มากกว่าเพราะว่าการกินเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ข้อเสียก็จะค่อนข้างเยอะกว่าเนาะจริงๆก็ต้องดูก่อนว่าอาเจียนเยอะขนาดไหนค่ะจริงๆว่าถ้าอาเจียนยังไม่เยอะมากก็อาจจะเป็นยาพวกแก้อาเจียนก่อนได้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอาเจียนเยอะแล้วก็ถ่ายด้วยไม่ไหวจริงๆแล้วดูแล้วมีภาวะขาดน้ำเยอะตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบว่า
อืม
อาจจะต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะจริงๆหลักสังเกตง่ายๆก็คือดูที่ริมฝีปากก่อนค่ะดูว่าปากแห้งขนาดไหนค่ะใต้ตาแบบว่าดูโบลึกไหมแล้วก็ผิวบางคนเนาะมันจะแบบดูแห้งดูแบบเหี่ยวอะไรประมาณนี้
อืมดูเหี่ยว
อันนั้นก็ดูแล้วว่ามันน่าจะขาดน้ำเยอะค่ะจริงๆก็ถ้าเบื้องต้นอย่างที่บอกไปก็คือยังกินยังจิบได้
อ๋อ จิบอยู่อะยังจิบอยู่นะอืม
แล้วก็พาราเนาะพารานี่เป็นยาหนึ่งที่ค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะกินได้ลดไข้ได้ค่ะแล้วก็
อืม ลดไข้ ค่ะ
ถ้าอาการดูไม่ค่อยดีเนาะบางคนแบบว่า หลักๆคือไข้สูงขาดน้ำเนี่ยค่ะเนาะอันนี้สามารถถ้าไม่แน่ใจ อันนี้อาจจะมาพบแพทย์ได้ค่ะเหมือนกันให้เขาช่วยดูช่วยวินิจฉัยได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือพยายามจิบและแต่ก็ถ่ายเยอะถ่ายเยอะมากกว่าจิบอีก
อืม อืม ค่ะ อืมอืม
ถ่ายเยอะมากกว่ากินอ้วกมากกว่ากินอะไรเงี้ย
อาจ
อืม
ค่ะก็ไม่ไหว
จะแบ่งการรักษาเป็น2กลุ่มใหญ่ๆค่ะก็คือรักษาตามอาการ
ค่ะ ค่ะ
ปวดหัวตัวร้อนคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่ควรทานยาเพื่อหยุดการถ่ายเหลว
ค่ะ อาเพื่อหยุดการถ่ายเหลวอืม
ค่ะกับอีกกลุ่มหนึ่งถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือดูแล้วเนี่ย พยาธิสภาพรุนแรงอาการรุนแรงก็
ค่ะค่ะ
ดื่มไม่ทันจิบไม่ทันต้องมาโรงพยาบาลแล้วก็หาสาเหตุเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อแต่กรณีเช่นอย่างอุทกภัยที่เราคิดว่าอาจจะเป็น
อืม
มีเชื้อโรคที่จำเป็นต้องกำจัดด้วยยาฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆเราประคับประคองตามอาการก่อนแล้วก็พอหลังจากถ้าเราประเมินดูแล้วยังไม่ค่อยดีขึ้นเราก็จะต้องไปที่
อืม ค่ะค่ะ
สาเหตุหลักแล้วก็เพิ่มการประคับประคองที่เยอะขึ้นเช่นได้รับน้ำเกลือเป็นต้นนะคะทีนี้นอกจากโรค
อือฮึ ค่ะ
ทางอุจจาระร่วงยังมีอีกหลายโรคมากเลยไหนลอง
อายังมีอะไรอีกบ้างคะ
ยกตัวอย่างโดยรวมนะคะเช่น มันมากับสิ่งสกปรกสิ่งสกปรก
อา
ติดผิวหนังแช่น้ำผื่นคันมีโดนหน้าโดนตาโดนอะไรก็ตาแดงได้นะคะโรคหวัดที่มาในช่วงนี้โรคไข้เลือดออกโรค
อืม อืมอืม
ฉี่หนูเนี่ยทำไมเราจะต้อง คุยกันเป็นพิเศษเพราะว่ามันตายได้นะคะ
ค่ะ อาใช่
นอกจากนี้ก็ยัง โรคน้ำกัดเทา
การกัด้เท้า
โรคอะไรอีกแผลผุพองโรคที่มันมาพร้อมกับสิ่งสกปรกต่างๆ
อืม
คือตามร้านขายยาทุกคนน่าจะควานหายาตัวด็อกซี่เนาะด็อกซี่ไซคลินอยู่เหมือนกันเพื่อที่จะรักษาตัวโรคนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆตัวโรคฉี่หนูหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า leptospirosis นะคะจริงๆมันตัวเชื้อค่ะมันไม่ได้มาจากตัวหนูอย่างเดียวนะคะมันมาจากไม่ว่าจะเป็น
อืม
หนูนาหนู แบบว่าโควัวสุกร
อืม
สุนัขพวกนี้มันมาได้หมดเลยค่ะ
ปัสสาวะนะคะ
อื
ปัสสาวะ
ปัสสาวะ
มๆๆ
ใช่คือไม่มันไม่ได้มาจำเป็นแค่หนูแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ตอนนั้นเราเจอคือเราเจอมาจากว่าในท้องนาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมๆ
ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยคือมันโอกาสมันติดเยอะถ้าเรามีแผลเนาะ
อืม
คือแผลที่ไม่ว่าจะเล็กใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะมันมีโอกาสติดได้เนาะเพราะว่าตัวแบคทีเรียพวกนี้มันสามารถที่จะใช้เข้าไปได้แต่ทีเนี้ยก็คือแล้วกลุ่มที่ถ้าไม่มีแผลล่ะแล้วไปแช่น้ำนานๆพวกนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่า
อืม อืม อืม
ยิ่งแช่น้ำนานเนาะ ผิวหนังเราก็จะเหมือนแบบมันเปื่อยอะค่ะพวกนี้อย่างที่บอกไปมันก็สามารถที่จะใช้เข้าได้แต่ถามว่ามันเท่ากับพวกแบบมีพวกแผลไหมก็ไม่เท่าแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะมีความเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่แต่ว่ากลุ่มที่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้แบบไปโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยไอ้กลุ่มพวกนี้ค่ะแทบจะไม่ต้องมีความจำเป็นที่จะเสี่ยงอะไรเลยค่ะก็ตัวยาตัวนี้ค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวยาด็อกซิไซคลินนะคะ ซึ่ง ปกติมันจะเป็นเม็ด 100 มิลลิกรัม ถ้าสมมุติว่ากินเอาไว้สำหรับป้องกัน อย่างที่บอกไปก็คือถ้ามีแผลแช่น้ำนาน คือตามข้อบ่งชี้อะค่ะ ตามทางการแพทย์เนาะ ก็คือ กินประมาณ 200 มิลลิกรัม กิน 2 เม็ดค่ะ
อืม อืม
กิน 1 ครั้งเนาะ หลังจากที่
ค่ะ
มีประวัติตามที่ได้บอกไปค่ะ แต่ว่าทางนี้ก็คืออาจจะต้อง
ค่ะ
พบแพทย์เพื่อพิจารณายาอีกทีหนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ
อา
มีแพ้
อืม
มีข้อห้าม บางคน คนท้องให้นมบุตร หรือว่า
อืม
เด็กน้อยกว่าอายุ 8 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยแนะนำว่า
อืม
ไม่ควรจะกินเนาะ เพราะว่าก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดตามมาหลายอย่างได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอาการแบบน้อยๆนะคะ ที่สังเกตได้หลักๆก็คือ 1 มีไข้สูงค่ะ
ค่ะ
ปวดน่องเนาะ แต่ว่ามันต้องมีหลายๆอย่างรวมกันนะคะ
อาๆๆๆค่ะ
ไม่ใช่อย่างเดียวค่ะ บางคนอาจจะมีตาแดงสองข้าง แต่ว่าจะไม่มีขี้ตาค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาจจะมีพวกแบบว่า คลื่นไส้เพลีย ปวดหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนถ้าอาการที่รุนแรงเนี่ย 1 เนาะ อาจจะมีไอเป็นเลือดได้ค่ะ หอบเหนื่อยเนาะ
อืม
หรือว่า ตัวเหลืองตาเหลือง หรือว่าซึมลง หรือว่าปัสสาวะเริ่มออกน้อยลงค่ะ เพราะว่าตัวโรคเนี่ยมันจะไปมีผลต่อตัวไตตัวตับได้ค่ะ
ค่ะ อา ซึ่งอาการรุนแรงเสียชีวิตได้สำหรับฉี่หนูนะคะ
ก็มีโอกาสค่ะ
ค่ะ1 ถึง
1-10% ค่ะ ภาคใต้นะคะ การดูแลอัตราการตายก็จะอยู่ที่ 1% กว่าๆค่ะแต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าสถิติโดยรวมเนี่ยได้ตั้งแต่
อาค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
1-10 ขึ้นอยู่กับ ได้รักษาเร็วช้าแล้วก็ความรุนแรง
อืม
ทีนี้ต้องแยกระหว่างการป้องกันกับการรักษา
อืม
ตอนนี้น้ำลดแล้ว
อืม
แล้วเราต้องเฝ้าระวังคนที่ ป่วยเป็นโรคก่อนหน้านี้คือการป้องกันคือยังไม่มีอาการ
ที่เขาอาๆๆ
เราทานยาตามโดสที่คุณหมอว่าคือ 1 อาทิตย์ ถ้ายังลุยต่อก็ต้องทานต่อนะคะ ในกรณีเช่นคนที่ต้องไปช่วยคนอื่น
อืมอืม
เจ้าหน้าที่ต่างๆอย่างนี้เนาะ
อาๆที่เป็นอาสาสมัครอืม
ภายใน 3 วัน จริงๆทานก่อนไปลุย ถ้าเรารู้ว่าเราต้องลุยแน่ๆ แล้วมีความเสี่ยงสูงหรือลุยเสร็จแล้วภายใน
อืม อืม
3 วัน ก็ให้รีบทานนะคะ มันก็จะได้แบบ
ค่ะ
ต่อสู้
ค่ะค่ะ
ป้องกันโรคได้ทัน แต่ทีเนี้ยวันนี้น้ำลงแล้ว เราก็ต้องเฝ้าระวังโรค
อืม
อาการตามที่คุณหมอว่า แต่การรักษา ก็ต้องทานยายาว ไม่ใช่ว่าสัปดาห์ละครั้งแบบนั้น เพราะนั่นเป็นโดสป้องกัน
อืม อืม
อันนี้เป็นโดสรักษาก็ต้องทาน โดสเหมือนกันแต่ทานเช้าเย็น แล้วก็ทานต่อเนื่อง
อืม
7 วัน ในกรณีที่เป็นน้อยๆ แต่แนะนำว่าก็ควรจะไปพบแพทย์ เพราะว่า อาการที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะ มันจะไปคล้ายๆกับหลายๆโรคได้ ก็ต้องแยกให้ชัดเจน
อืม อืม
และถ้าเกิดว่ากินยา กรณีกินยาก็มีอาการข้างเคียงเยอะที่จะต้องระวังอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็คือ
อืม
ตัวยาด็อกซิไซคลินนะคะ ส่วนใหญ่หลักๆเวลากินเนาะจะมีผลต่อเรื่องระบบทางเดินอาหารเนาะ ก็คือคลื่นไส้เยอะเนาะกับอีกอันหนึ่งก็คือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวหลอดอาหารอักเสบได้
อืม
ถ้าคนที่กินแบบกินน้ำน้อยๆ
อืม
เวลากินเขาเลยแนะนำว่าอาจจะต้องประมาณเกือบๆ500 ซีซี ประมาณ
น้ำ
อืม
นี้ค่ะน้ำ500ซี
นะคะน้ำ
อื
ซีจริงๆก็เกือบขวดหนึ่งขวดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะกิน
ม ใหญ่เนาะ ค่ะ
แล้วก็ต้องนั่ง
เลย
ๆเพราะขวดมัน 600
รอนะ
ใช่
ก็ต้องนั่งรออ๋
นั่งรอ เพราะว่า
ใช่ไม่ควรนอนเลยประมาณ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ
อ เออ
ค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
มันจะแสบร้อนมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทานแล้วก็นอนเลย
อืม
แล้วก็มันจะไปติดอยู่ที่หลอดอาหารส่วนปลาย
ค่ะ
แล้วก็แสบร้อนแบบ
ค่ะ
ทุกข์ทรมานมาก เพราะฉะนั้น
ถ้ากินน้ำน้อยนะคะ
ต้องให้มันผ่านตรงนั้นไปก่อน
อ๋อ
ดื่มน้ำเยอะๆ
ถูก
นั่งรอให้เขาไปให้ถึงกระเพาะให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไม่มีอาการยังต้องช่วยลุยยังมีความเสี่ยงก็ทานแบบป้องกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
กลุ่มบาดแผลที่เดินเดินแล้วก็มี
อือไหม อา
อ่า
บาดแผล
ๆ ใช่
อัน
โดน
ค่ะ
นี้ก็เยอะค่ะเพราะว่าคือหมอไปช่วยตรงศูนย์อพยพเนาะก็
ใช่ พักพิง
ค่ะ
ตรงพักพิงอะไรเงี้ยค่ะก็เจอว่า แบบคนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบว่าแผลเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแผลน้ำกัดเท้าแผลแบบว่าอักเสบติดเชื้ออะไรประมาณนี้ค่ะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เป็นแผล อืม
หลักๆส่วนหนึ่งที่เป็นเยอะเนาะเพราะว่าแช่น้ำนาน
อืม
มีแผลตอนเดินลุยออกมาแผลแบบว่ากระจกบาดเปื้อนดินเปื้อนโคลนโห
อืม ๆ
สารพัดแล้วยิ่งแบบว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้เนาะเขาก็แบบต้องเอาตัวรอดก่อนนะ
อืมๆ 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 ใช่
<laughs> แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันมันเลยเป็นจุดที่บางทีเราไม่ได้สนใจเนาะแต่ว่าพอเรามาเห็นเราถึงได้ว่าอ๋อมันเป็นเยอะมากค่ะ
ๆ อืม ค่ะค่ะ
ซึ่ง หลักๆที่อยากให้สังเกตเนาะก็คือ1แผลไอ้ตรงบริเวณที่มันมีเปื่อยหรือเป็นแผลอะไรประมาณนี้ค่ะมีอาการแบบบวมแดงร้อนแล้วก็ปวดมากขึ้นหรือเปล่าคือถ้าบางคนเป็นเยอะอาจจะมีไข้ด้วยได้ค่ะซึ่งตรงนี้เราอาจจะสงสัยว่ามันมีเรื่องของ การอักเสบติดเชื้อจากแบคทีเรียหรือเปล่าค่ะ
อืม
ต้องทำแผล ถ้าเป็นแผลฉีกขาดนะคะ
อืม ค่ะๆค่ะ
ต้องทำแผลให้สะอาดเรียบร้อย เพราะแผล ที่เกิดขึ้นระหว่างประสบอุทกภัยเนี่ย ถือว่าเป็นแผลที่ปนเปื้อน
อืม
คือมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้ออย่างที่คุณหมอว่า
อือฮึ
แล้วก็ลามนะคะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ย
อืม
ก็คือต้องป้องกันเรื่องบาดทะยักด้วย โดยเฉพาะบาดแผลที่สกปรกเยอะแบบ
อืม อือ ๆๆอืม
เราไม่รู้ขยะเอยมูลฝอยโอยใช่ไหมคะ
ๆใช่ๆ ๆ
มันก็จะมีว่าอันเนี้ย ถ้าเราอันที่หนึ่งเลยคือทำความสะอาด ให้หยุดเลือดหยุดอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพื่อเขาจะ
อืม
ประเมินค่ะว่าลักษณะแผลเนี่ยต้องการฉีดยาอย่างอื่นเช่นป้องกันบาดทะยักหรือว่าภูมิคุ้มกันต่อพิษของบาดทะยักซึ่งสำคัญทีนี้ในช่วงที่เป็นอุทกภัยชุลมุนมากขาดแคลนทุกสิ่งอย่างตอนนั้นก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะคะพยายามป้องกันไม่ให้
อืม อืม ค่ะ
ไปเจอใส่ถุงพลาสติกครอบไว้ก่อนก็ได้มัดไว้อะไรอย่างนี้นะคะแต่พอถึงจุดนี้ที่น้ำลงแล้วก็ต้องรีบนะเพราะว่า
ค่ะ อาๆ ก็รีบมาอือฮึ
จริงแล้วอ่ะพอเรา มีบาดแผลเชื้อโรคมันยังกำลังขยายตัว
อืม
มันยังไม่ทำให้ถึงเกิดอาการและถ้าเรารักษาได้รวดเร็วแต่มันก็มีเวลาให้เราหายใจหายคอหรือไปเข้าถึงสถานพยาบาลนะคะตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองที่อ่ะนะพอดีน้ำลงตอนเนี้ยรีบไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องไปพิจารณาเรื่องเชื้อบาดทะยักว่าจะต้อง ฉีดป้องกันเคยฉีดมาไหมฉีดป้องกันแล้วก็ฉีดต่อต้านด้วยค่ะแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออื่นๆแล้วก็ทำแผล
อืม อืมค่ะ ค่ะ
อันสุดท้ายแล้วกันนะคะที่คิดว่าหลังน้ำลดก็ควรจะต้องกลับมาสนใจก็คือเป็นกลุ่มของไข้เลือดออกค่ะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าหลังน้ำลดเนี่ยบางที ภาชนะหรือว่าพวกแบบ บางอย่างอะไรเงี้ยค่ะมันยังมีน้ำหลงเหลืออยู่เนาะเราก็ไม่ได้แบบไปสนใจมากเพราะว่าเราก็ต้องไปเก็บกวาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเหมือนกันค่ะที่เราจะต้องระวังเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ค่ะ อืม
อาการเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของตัวไข้ได้อ่อนเพลียคลื่นไส้อะไรพวกนี้ค่ะซึ่งอาการจะคล้ายๆกับตัว
เล็บโต
บางอย่างคล้ายๆกับตัวฉี่หนูอย่างที่บอกไปซึ่ง
อืม ค่ะค่ะ
มันต้องมาช่วยกันกำจัดไอตัวแหล่งเพาะพันธุ์ตรงนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่งั้นก็จะ
ค่ะ
การเกิดสามารถเกิดการระบาดของตัวพวกไข้เลือดออกอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
โดยรวมก็จะมีโรคหวัดโรคไข้เลือดออก
อืมแล้ว
ออก
ใช
นะไอ้พว่กที่มาตามฤดูกาลกับอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกที่แบบ ปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นถ่ายเหลวไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
ตาแดงจากการสัมผัสน้ำต่างๆนะคะหรือว่า
ค่ะค่ะ
อืม
บาดแผลติดเชื้อผื่นคันตามผิวหนังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายที่อันตรายมากก็คือเล็บโตแต่ว่าอย่าไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่ามันมีตั้งแต่อาการน้อยกลางมากไอ้ตรงมากเนี่ยความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมี
อืมอืม
รู้สึกว่า อาการมันหนักขึ้นไม่ดีขึ้นเนาะไม่ดีขึ้นไม่มีอาการไหนบ่งชี้ถึงเรื่องหวัดหรือเรื่องอย่างอื่นก็ให้นึกถึงเพราะเรามีประวัติลุยน้ำแล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
อืมอืม อืม
ขอบคุณข้อมูลจากแพทย์หญิงสาธิตารุ่งโรจนารักษ์จากสาขาวิชาระบาดวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงรัศมีโชติพันธ์วิทยากุลจากสาขาวิชาระบาดวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาสุขภาพภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมถึงรายการและบ้านแลเมืองด้วยค่ะสำหรับข้อมูลด้านสุขภาพนะคะในช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นแต่ปัญหาด้านสุขภาพก็ยังคงเป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องให้ความสำคัญค่ะทั้งเรื่องของการป้องกันรักษาดูแลหากท่านใดมีอาการใดๆนะคะที่เข้าข่ายโรคต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวไปในรายการแนะนำให้รีบพบแพทย์ค่ะเพื่อทำการตรวจคัดกรองและเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปอย่างไรก็ตามนะคะขอให้รักษาสุขภาพของตัวเองและบุคคลรอบข้างด้วยค่ะด้วยความปรารถนาดีจาก PSUIC และสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส